เอฟ ซี เนาะค่ะที่เดินทางมามื้อนี้ อ่าถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีช้าง แล้วก็บ่มีกลองยาวเนาะค่ะ
ไปไปกับตัวนั้นบ่ครับ อืม เอาเสียงในฟิล์มได้ปะ ลองบอกเสียงในฟิล์มเบิ่งมันสิชัดบ่
เราต้องใช้ไหมบ้างลองบอก ติดไหมดิ
บ่ดังๆได้จังน้อย
เออ ที่ถึงแบบโอเค โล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 
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เงียบๆในเด้อบอกแน่ครับเงียบๆเงียบๆเงียบ
หรือว่าของมาอ่า
บ่ได้ยินครับ
เนาะค่ะหลายๆช่องนี้เนาะค่ะ อ่าตัวแต้วเองเนาะค่ะแล้วก็แม่ล่างของปู่เนาะค่ะ ได้มาร่วมพิธีเนาะค่ะคือการแก้บนเนาะค่ะ อ่าแต้วก็ขอบคุณ เอฟ ซีเนาะค่ะที่มารอต้อนรับเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น
ไม่ได้ยินเลย
เอฟ ซี ของ อ่าแม่ล่างปู่อุดมหรือว่า เอฟ ซี ของแต้วเองเนาะค่ะกราบขอบคุณหลายๆแล้วก็ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่อ่ามาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นขนมจีนบ่ว่าจะเป็นโรงทานเนาะค่ะหลายๆอ่าหม่องเนาะค่ะ อ่าตัวแต้วเองเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ อ่าแต้วได้มาอ่าแก้บนเนาะค่ะคือศาลตาจันตาเซ่หลักกิโลของเฮาเนาะค่ะ ก็ขอให้งวดนี้เนาะค่ะขอให้เป็นงวดที่สามก็ขอให้แตกสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะค่ะ ก็ เมื่อหากับแม่ล่างผู้อุดมเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ อ่าปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะเหลือตั้งแต่ของตัวแต้วเองเนาะค่ะ มื้อนี้ อ่าจังตาจันไปเซเอ่อตาเซ่เนาะค่ะไปเข้าความฝันเนาะค่ะก็คือเก่าส่วนมากตัวเลขของแต้วนี่สิบ่มีการว่าคำนวณเนาะค่ะสิมีตั้งแต่ความฝันตั้งแต่เพิ่นสิไปเข้าฝันเฮาเนาะค่ะ อ่าตัวเลขของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้จังอ่า ก่อนแต้วสิมาเนาะค่ะอ่าพี่ๆเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปทำข่าวอยู่บ้านเนาะค่ะแต้วก็ได้ไปจับปิงปองให้เนาะค่ะจับปิงปองได้ก็ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะค่ะก็ได้ออกเลขเล่าไปแล้วเนาะ อันนั้นก็คือเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะก็ บางท่านก็บอกว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็อย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นก็ คล้ายๆก็มีเพจปลอมหลายแม่ค่ะคำว่าอ่า อย่าเข้าไปกดลิงก์เด้อค่ะเพราะว่าอ่าแต้วบ่ทันได้ปล่อยตัวเลขเนาะค่ะ เพราะว่าบางท่านดราม่ามาว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขแล้วเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะเพิ่งจะปล่อยคือมื้อนี้เนาะค่ะคือมื้อแรกค่ะที่แต้วปล่อยตัวเลขให้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะที่ตาจันตะเทไปให้ตัวเลขเนาะค่ะเป็นเป็นความฝันเนาะค่ะ นั่นเนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้เนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้ห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ห้าเก้าเจ็ดเราตาจันตาเซ่ของเฮานะคะเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเพิ่นให้ ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสามได้พี่น้อง
ศูนย์เก้าสาม
จับปิงปองได้ก็คือห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดกับศูนย์เก้าสาม ได้ไหม
ค่ะ ซึ่งเมื่อนั้นเนาะค่ะแต้วอ่าก่อนที่แต้วเอาเอามาเนาะค่ะเป็นหยังคือได้มาปล่อยอ่าเลขปิงปองที่อ่าแต้วจับเนาะค่ะแต้วก็มีความมั่นใจอ่า ก็คืออ่าเพิ่น เพิ่นไปเข้าฝันแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปเข้าฝันแล้วแต้วก็ อ่าแต้วก็ฝันดีเนาะค่ะแต้วฝันว่ามีแต่คนเอาสิ่งเอาของไปให้เนาะค่ะตั้งแต่มือจับปิงปองเนาะค่ะแต้วก็เลยเอามาปล่อยแต้วก็เลยเอามาปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็คือห้าเก้าเจ็ดตาจันตาเซ่ของเฮาไปบอกก็คือศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสามครับ ห้าเก้าเจ็ด
ได้ยินบ่พี่น้อง
น้องแต้วเขียน
โอ้ทางหลังบ่ได้ยินได้เลย
น้องแต้วเขียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
น้องแต้วเขียนเองเลย น้องแต้วไปเขียนเองเลย
จับจับปิงปองวันนั้นเดี๋ยว จับปิงปองวันนั้นได้ห้าเก้าเจ็ด
ไม่แปลนะไม่แปลเรียกเป็นกอง
ไม่เข้าอยู่
ห้าเก้าแปด
อืม
โอ้ยพุ่นน่ะสามใบพุ่นน่ะน้องแก้วบอกว่าเงินอยู่ทางหลังเด้อน้องแก้วผลลอตเตอรี่มาถึงแล้วเอาผู้ใดที่เอานั่น
ค่ะแล้วก็ศูนย์เก้าสามค่ะเพิ่นไปให้เด้อค่ะตาจันตาเซ่ของเขาไปให้ศูนย์เก้าสาม
ตรงๆเลยบอกศูนย์เก้าสามบอก
ค่ะ
เอออ่ะ
แล้วก็สอง
จะเอาให้ไปบอก
สองตัวนี่ จับได้พร้อมได้เพิ่นไปบอกเป็นตัวอย่างลืม เพิ่นไปให้ก็คือ อ่าห้าสาม
สาม
ค่ะห้าสามแล้วก็ จะมีเจ็ดห้า เจ็ดห้านี่คือเป็นเลขที่แต้วมักเด้อค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็
งวดก่อนกับเจ็ดสามละ
โอ้แล้วก็ยังก่อนมื้อนี้เนาะว่าแต้วได้จุดจุดธูปเนาะ จุดธูปได้ศูนย์ไอ้เอียก็เก้าบ่
เห็นไหมเราเป็นจับ
เก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
ห่างๆกัน
ค่ะตัวเลขแต้วก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
วงกลมครับผมตัวมักตัวชอบ
ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิวงกลมให้จักตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะ
ค่อยๆเอาโค้งสุดท้ายน้ำเนาะ
จ้าไว้ผู้สุดท้ายนะ
ผมเศร้าดิ ผมเศร้าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันมวนก็ยัง จะเที่ยว แล้วก็เรื่องผมแล้วก็เรื่องผม เจ้าที่มาที่ไม่เคย เดี๋ยว ผมไม่เดี๋ยว ทำหนังเลย มันต้องทำเป็นคลิปนะ
น้องแต้วรับสมัครเขมรมาเนี่ย
เออดูอ่ะดูอ่ะ
น้องแต้ววงกลมเลย
เอาตัวเข่ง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 
เตรียมจดไปเลย
เพิ่มไป
นิดนึง
คูณเข้าไป
นิดนึงนิดนึง ท่านเห็นไหมเห็นสูงๆเลย
อ้าวโชว์เลยทีนี้
น้องแต้วน้องแต้ว
ห้าเก้าเจ็ดเลข
เอาเอาข้างล่างเอาดันข้างล่างขึ้นหน่อย
กล้องกล้องกล้องบังกล้องด้วยครับเด้อออกมาไหว้เอาครับไหว้เอา บ่ต้องเอากล้องยับออกไปครับซูมเอาซูมเอา
ห้าเก้าเจ็ดศูนย์เก้าสามนะครับห้าแปดเจ็ดห้า และ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
แคปไปเลยนะครับแคปไปเลย
เจ้านิ่งก่อนนิ่งก่อนเจ้าอยู่ตรงนั้นนิ่งก่อน โอเคครับผม
นิ่งนี่กับอยู่ซื่อๆนี่เหมือนกันไหม
ไม่ประกาศได้ไหม ไม่กับมุกภาษากับกล่อง
มาได้ไม่ขอไปหน่อยได้นะ
เอา
มาได้มาได้จัง
ประกาศได้ไหมนะครับ
เออก็ได้ดอกคอยทายเลย เดี๋ยวจะให้น้องแก้วนะครับผู้ใดอยากจะร่วมบุญร่วมอย่างกับน้องแก้วก็ได้นะครับ ร่วมทำบุญนะครับเนาะ
มาทางนี้หน่อยจ้า โอเค
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขจับปิงปองน้องแต้วกับหาเก้าเจ็ดความฝันน้องแต้วหนึ่งศูนย์เก้าสามห้าสามเจ็ดห้าวงกลมเน้นๆก็คือศูนย์เก้าสามจุดธูปเก้าศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องแต้วนะคะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ